มาทำทะเลผัดผงกะหรี่กันค่ะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงนัว รสดี พริกไทย ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงกะหรี่ พริกเผา ตีให้เข้ากันค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะตามด้วยนมข้นรสจืด ตีทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นมาเจียวกระเทียม กระเทียมเริ่มหอมใส่หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่เริ่มสุกตามด้วยกุ้งกับหมึกค่ะ ผัดกุ้งกับหมึกจนเกือบจะสุกเลยนะคะ ใส่น้ำที่เราปรุงเมื่อกี้ลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีและไข่เริ่มสุกนะคะ ตามด้วยพริก ขึ้นฉ่ายค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เราก็จะได้ทะเลผัดผงกะหรี่อร่อยอร่อย